และขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านสุเทพ เทือกสุบรรณมาที่ลูกแก้ววิเศษท่านนายกครับเชิญครับเชิญข้างหลังเลยครับมายืนข้างหลังพร้อมๆกันนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นและเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันเพื่อประกอบพิธีเปิดงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราจะเริ่มนับตั้งแต่หมายเลขห้าจนถึงหมายเลขหนึ่ง หนึ่งสองสาม ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
ขอทุกดวงใจ สงบนิ่ง ขอทุกสรรพสิ่ง หยุดเคลื่อนไหว ขอเพียง กระแสเสียงแห่งหัวใจ สารแสงไฟ แห่งสุราษฎร์ธานี
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับผม โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการสำหรับพิธีเปิดงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาว